When you walked into the room, I couldn't keep my eyes off of you.
เข้าวัดต้องทำบุญ อยากได้ใจคุณต้องทำไง
สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะพาไปจักรู้ รู้จักในจังหวัดลำพูน
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ เราไม่ลำเหงาจังไม่มีใครนะคะ
วัดสันป่ายางหลวง ตั้งอยู่ในหมู่บ้านสันป่ายางหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เป็นวัดที่ติด1 ใน 5 วัดที่สวยที่สุดในประเทศไทย วิหารพระเจ้าโขงเขียว ซึ่งจะมีหลังคาช่อฟ้าทั้งหมด 5 ชั้น หมายถึงพระเจ้า 5 พระองค์ ตัววิหารหลังนี้จะมีสีเหลืองอร่ามสวยงาม ด้านหน้ามีประติมากรรมจตุคามรามเทพที่เป็นประติมากรรมปูนปั้นล้านนา ทั้งเสาพระวิหารก็จะมีลายแกะสลักลงรักปิดทองไว้ แม้ถึงประตูหน้าต่างทุกบาน วิหารพระโขงเขียว เป็นที่ประดิษฐานพระหยกเขียว ซึ่งนำมาจากแม่น้ำโขง พระนามเต็มของพระเขียวคือ พระพุทธอัญรัตน์ มหานทีศรีหริภุญชัย
สวัสดีนะครับทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะสถานีรถไฟลำพูน
สถานีรถไฟลำพูนค่ะลำพูนค่ะ
ใช่เราจะไป ที่ไหนกันนะ ไม่ต้องบอก เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ทุกคน ไปกันกี่คนอะ เนี่ยนะคะแขกรับเชิญหนึ่ง สองคนแขกรับเชิญมีสองคนนะคะ ทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะรถไฟกำลังจะมาแล้วเพื่อนเพื่อนพร้อมกันไหม พร้อมกันไหมทุกคนพร้อมกันไหมพร้อมกันไหมแต่คนเยอะมากต้องสนุกแน่ๆเลยแล้ว
ภายในรถไฟนะคะจะมีแม่ค้ามาขายของ
ในมุมนี้โคตรสวยเลยปอ สวยมาก ที่ยังไปเจอแบบนี้นะ เป็นคนเลยนะ
คนจีน
จีนเลย
จีนห่อ
ข้อหนึ่งเหรอ
ห่อหมก
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่สถานีรถไฟแม่ทาแล้วนะคะ ก็ ทุกคนก็คงจะเดาถูกแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะไปที่ไหนไปลำปางหรือเปล่านะ
ไปเชียงใหม่
ไปพัทยาหรือเปล่า เขาอยู่คนเยอะนะคะตอนนั้นคนเยอะมากรถไฟแม่ทาแล้วค่ะทุกคนก็คือจริงๆถ้าลงเนี่ยก็คือไปนี้เดียวก็คือบ้านเราแล้วนะคะ ก็น่าจะผ่านไปอีกสักสถานีหรือว่าอีกสองสถานีก็จะถึงที่หมายเราแล้วนะคะ ทุกคน ก็คือที่พัทยานั่นเองค่ะ
มึงใส่แบบถ้ามึงแบบใส่หมวก บาแมสกันเลยมึงใส่หมวกปุ๊บ คนแมสอะชอบอะ
พูดเนี่ยเหรอ
แล้วพวก
ตอนนี้เราจะถึงสะพานขาวแล้วนะคะ ทุกคน นี่มีคาเฟ่เล็กๆด้วย นี่นะ นี่สะพานขาวแน่
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เรากำลังจะลงกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ขุนตาลค่ะ
นวดลำปางนะคะ ไม่ใช่นะคะขุนตาล ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปรับหวานกันข้างบนค่ะ
ไปเลยฟิว
เรากำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ ร้อนมากทุกคนคือแบบมันร้อนจริง
นี่อันนั้นเป็นรถไฟฟ้า
รักป่ารักเขาไม่รักเราบ้างเหรอ
โอ๊ย เขาไม่รักไอ้เหี้ย
เขาไม่รักก็ทำไงอ่ะ
ก็เนี่ยค่ะ ทางขึ้นข้างบนก็คือ ประมาณ3 กิโลมั้ง น่าจะประมาณ3
มั้ง
กิโลนะคะ ทุกคน ก็คือตรงนู้นก็จะเป็น
เป็นแฟนเรา
เป็นคนไม่มีเจ้าของไม่ใช่นะคะ เป็นอุโมงค์ขุนตาลนะคะ ก็คือ อุโมงค์ขุนตาลก็คือแบบคร่าวๆก็คืออะไรนะก็คือ สองผัวเมียเนี่ยเขาหนีจากอะไรเขาหนีจากสงครามปะ
แต่กูถ่ายให้ไหม ใช่ใช่ประมาณนั้นนะคะ
ใช่ไหม ประมาณว่าแบบหนีจากสงครามมาอย่างนี้ป่ะเดี๋ยวจะขึ้นอินเสิร์ตวิกิพีเดียนะคะ ค่ะ ตามนั้นเลยนะคะ ก็ ตัดใส่ให้ด้วยนะคะ ทุกคนคือ ค่อนข้างลำบากนะคะคือเหนื่อยมาก แค่นี้เหนื่อยแล้วอะ คือขออนุญาต
มา ตรงนี้นะคะ ก็จะมีการเก็บค่าผ่านทางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดก่อน ก่อนเข้า นี่ค่ะ
เราไปปามันพา
ตรงเนี้ยราคาขึ้นมาอุทยานแห่งอเมริกา เนาะแต่มาเดียวเนี่ยเขาก็เดินขึ้นนี่มีทางเดินเท้านี่นะ
ค่ะก็ระหว่างรอทานข้าวนะคะ แล้วก็ไปซื้อเป๊ปซี่มา ดอยขุนตาลเนี่ยก็คือมันมีสี่ยอทุกคนใช่ไหมก็แบบยอมันย่อมาจากอะไรนะจุดยุทธศาสตร์ใช่ไหม
ยอแรกเนี่ยมีการใช้พื้นที่ตกเหล่านี้ในการปฏิบัติทางการทหารในสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็มีการสร้างบ้านพักที่ใช้ประทับแรมของกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ต่อมายสองเนี่ยก็มีคนที่ชื่อว่าศึกฤทธิ์ปราโมทได้ซื้อพื้นที่เหล่านี้เอาไว้ แล้วก็สร้างบ้านพัก มีการปลูกดอกไม้ผลไม้อย่างเงี้ยร9ได้ไปพักผ่อนนี้ทั้งหมด2ครั้งเมื่อปีพ.ศ. 2112 แล้วก็ 2516 ต่อมาย3เนี่ยจะมีสภาพที่ร่มรื่น แล้วก็มีป่าดิบชื้น แล้วก็ยังมีนกที่สวยงามให้ชมตลอด เช่นนกสาลิกาเขียว และยังเป็นบริเวณที่สถานที่คณะมิชชันนารีอเมริกันเนี่ย ได้สร้างบ้านท่ามกลาง ดงสนเขา มิชชันนารีเนี่ยจะมาพักในเดือนเมษาเป็นประจำทุกปี ปัจจุบันเนี่ยเป็นการดูแลของมหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ และยอสุดท้ายก็คือยอ4เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาขุนตาล แล้วก็ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเป็นสถานที่ส่องกล้องทางไกล ซึ่งเรียกว่าม่อนสองกล้อง เพราะว่าสามารถมองเห็นทัศนียภาพตัวเมืองลำปางได้อย่างชัดเจนเลย
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far.